เล่นน้ำเย็นๆค่ะ อ่าลุ้นกันซิจะขึ้นเรือได้ไหม ต้องมาขึ้นตรงนี้นี่ ขึ้นมา เออ เอาเหลือน้ำมนต์ทีนี้ <laughs> เอารอน้องก่อนดิ <laughs> โอ้ ได้ไม่พายแล้ว เอาเอา <laughs> โอ้ ได้แล้วได้แล้วมา มาทางนี้ <laughs> เอาเรือ มาแล้วค่ะ มาแล้ว มา โอ้โห มืออาชีพค่ะ อ้าวไปเลย โอ้โห <laughs> อ่ายิ้มหวานๆหน่อย อ้าวรักษาสมดุล อ่า ยิ้มหวานๆหน่อย กล้องอยู่ทางนี้ <laughs> เอาเรือติดต้นไม้ อ่ะ เออ อ่า อ่า ช่วยกัน โอ้โห ภาพสวยมาก <laughs> อ้าว เรือชน <laughs>